วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ไปกับเภาค่ะ วันนี้จะพามาชมสวน อ่า สวนผักเล็กๆนะคะ มาดูด้วยกันค่ะ ความจริงวันนี้ตั้งใจว่าจะทำเมนูแกงป่า เครื่องในไก่ใส่มะเขือเหลืองนะคะ มีมะเขือเหลืองกำลังได้ที่เลยค่ะ เห็นไหมคะ มีหลายลูกเลย นี่ค่ะ ต้นนู้นก็มีนะคะ ต้นนี้ก็เหลืองอยู่ค่ะ แต่เผอิญน้องสาวบอกจะเอาไว้แกงเนื้อนะคะ วันจันทร์ค่ะ ก็เลยต้องหยุดเมนูนี้ไปก่อน คือ <laughs> ไม่ไม่อยากตีกันเรื่องมะเขือนะคะ มันเรื่องเล็กๆค่ะพี่ ก็เลยตกลงว่าเดี๋ยววันจันทร์เราจะแกงเนื้อใส่มะเขือกันนะคะ งั้นวันนี้ มื้อเย็นนี้เรามีเมนูอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
เสียงดังตัว
นี่นะคะวันนี้เมนูวันนี้นะคะ
เสียงนานจะต่อยหัวนะ ฮะ
ตำขนมจีนปูปลาร้าค่ะ วันนี้ มีไส้กรอกทอดนะคะ มียำไก่ค่ะ ตอนนี้ก็ กำลังกินข้าวกันนะคะ วันนี้เมนูวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเอาไว้วันจันทร์เราค่อยแกงป่า มะเขือเหลืองใส่เนื้อกันนะคะ วันวันนี้ขออนุญาตทานข้าวกันก่อนนะคะ ฝากกด ไลค์กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ไปกับเภา ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ